สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับรายการวิถีแอร์อ้วนแอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอัปเดตนะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็สักพักหนึ่งเนาะน่าจะสองสามอาทิตย์ได้ไหมเอ้ยหรือน่าจะมากกว่านั้นนะเออก็เนื่องจากอ่า ม็อบนะคะหยุดทำงานนะแล้วก็ไปอ่าก็กลับเมืองไทยนะคะ ไปเยี่ยมครอบครัวนะคะ แล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์นะ ก็เลยหายไปเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำอ่าคลิปวิดีโอออกมาเลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นใส่ชุดสีชมพูอยู่ตรงนี้นะคะ สายการบินไม่ได้เปลี่ยนยูนิฟอร์มแต่อย่างใดนะ แต่ว่าทุกๆเดือนอาตุลาคมนะคะ October ของทุกปีนะคะ จะเป็นเดือนที่รณรงค์นะคะกับให้กับผู้หญิงนะที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมนะคะ ก็จะมีการรับบริจาคเงินนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือนะคะ คนที่เป็นอ่ามะเร็งเต้านมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยรณรงค์นะคะ ให้กับผู้หญิงทุกคนที่เป็นโรคนี้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะม็อบจะมาขอทำคลิปที่มีประโยชน์นะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าน้องๆหรือใครก็ตามนะที่มีความฝันอยากจะเป็นแอร์แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นอย่างไร นะคะ เอาแบบว่าฉบับแบบ ตั้งแต่เริ่มต้นจับมือ กันเดินไปเลยอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ช่วงนี้นะคะ หลายๆสายก็เริ่มมาเปิดรับสมัครแอร์แล้วเนาะ ทางดังนั้นนะคะ โอกาสนะ มีไว้สำหรับกับมีไว้ให้กับคนที่พร้อมเสมอเนาะ ดังนั้นเราจะต้องเตรียมตัวนะคะ ให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อแรกเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะที่มีความฝันอยากเป็นแอร์สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะคะ นั่นก็คือการเตรียมเรื่องภาษา แน่นอนนะคะ ภาษาที่เราใช้กันทั่วโลกและสายการบินทุกสายการบินใช้นั่นก็คือภาษาอังกฤษนะคะ ถ้า น้องๆหรือคนที่ฟังอยู่นะคะ บอกว่าพี่คะแล้วภาษาอังกฤษหนูก็แบบไม่ดีเลยอ่ะแม่ทำไงดีนะคะ หนึ่งเราต้องฝึก อ่าอาจจะไปโรงเรียนพิเศษบางคนนะคะ ถ้า คิดว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะ ของเทคนิคของตัวของม็อบเองนะคะ ก็คือม็อบแบบฟังก่อน เริ่มจากการที่ฟังเยอะๆ แล้วฟังแล้วคำศัพท์ไหนที่เราไม่รู้ เราเอาออกมาเขียน เราเอาออกมาจด แล้วมันจะจำได้นะคะ เพราะว่าทุกคนลองคิดดูว่าเวลาเด็กที่เกิดมาตั้งแต่แบบ เอ่อ ออกมาแบะแบเบาะเลยอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็พูดไม่ได้ ถูกปะ แต่เขาเริ่มจากอะไร เริ่มจากการฟังก่อน ฟังแม่เนี่ยพูดทุกวัน อ่ะเรียกแม่สิ เรียกพ่อสิ เรียก อ่า ป้า เรียก อ่า ลุงป้านาอา ถูกไหม เขาได้ยินจากการฟังก่อนว่า อ๋อ คนนี้นะ แม่นะ แม่ แม่ พ่อ พ่อ ถูกไหม ดังนั้นเราก็จะต้องเริ่มจากการฟังก่อนว่า อ๋อ โอเค คำศัพท์นี้ ฟังมันบ่อยๆ ฟังมันทุกวันนะคะ หรือบางคนน่ะ ก็ อ่า ไปโรงเรียนพิเศษใช่ไหม ก็ ก็อาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งเป็นทางลัดที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายนะคะ ได้อย่างรวดเร็วเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อสอง ก็คือเราต้องหาประสบการณ์ด้านงานบริการ หายังไง อย่างน้องๆที่เรียนอยู่นะคะ อ่า ในระดับมหาวิทยาลัยเนาะ ก็อาจจะทำ อ่า เขาเรียกมันจะมีช่วงปีสาม เทอมสอง ปีสี่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็จะได้ไปฝึกงานกัน ก็อาจจะลองหา อ่า ฝึกงานที่เป็นเรื่อง ที่เป็นเกี่ยวกับ customer service หรือ hospitality นะคะ หรือพวกนี้ หรือใครที่มีโอกาสมากหน่อยเนี่ย ก็อาจจะลอง อ่า ฝึกในสายการบินนะคะ ไปฝึกในสนามบินนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆนะ มันแบบว่าไม่ได้เรียนมาตรงสายนั้น ก็อาจจะลอง อ่า โรงแรมก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นในร้านอาหารนะ เราอาจจะไปทำพาร์ทไทม์นะคะ ในร้านอาหาร ในคาเฟ่ต่างๆนี้นะ ทำงานอะไรก็ได้อะเธอที่เราได้เจอกับผู้คน ได้เจอกับ อ่า คนเยอะๆ มากหน้าหลายตา เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย หนึ่งแหละ มีภูมิคุ้มกัน เวลาเจอลูกค้า complain เวลาเจอสถานการณ์ต่างๆ เราจะได้รู้จักการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า งานบริการจะต้องต้องการคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ดังนั้น แอร์นะคะ ก็เหมือนกัน เราต้องการคนที่เฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี ดังนั้นการฝึกในร้านอาหาร การฝึก อ่า งานบริการนะคะ จะช่วยส่งเสริมตรงนี้ได้อย่างมากเลยนะคะ โอเค ต่อไปนะ ให้ทุกคนฝึกออกกำลังกาย ฝึกโยคะนะคะ ในการเอื้อมแตะนะ เพราะว่าอะไร หลายคนอ่ะอาจจะยังสงสัยและไม่เข้าใจว่า เออ ทำไมทุกๆสายการบินจะต้องมีการให้เอื้อมแตะนะคะ หรือ อ่าจำอ่าวัดส่วนสูงเนาะมีการจำกัดส่วนสูงต่างๆนะคะ เนื่องจากเธอ overhead bin บางทีอะแบบมันเปิดขึ้นนะเราก็ต้องเอื้อมอะเอื้อมไปไปปิด overhead bin นะคะ หรือบางทีอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆเนี่ยมันอยู่บนอ่าเพดานอะอยู่บนเพดานเครื่องบินอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเอื้อมไปเอามาให้ได้อย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างเช่น slide raft ก็คือเรือแพเห็นไหมแพใหญ่ๆที่เขาเอาไว้แบบอพยพผู้โดยสารเวลาที่แบบว่า land ลงในน้ำอย่างเงี้ยมันบางบางอันอะก็อยู่บน overhead bin บางอันก็อยู่บนหลังคาเครื่องบิน และแต่รุ่นและแต่รุ่นและแต่เครื่องนะคะ ดังนั้นส่วนสูงจึงเป็นส่วนที่สำคัญ ถ้ารู้ว่าเอื้อมแตะไม่ถึง ยังเอื้อมไม่ได้เหลืออีกนิดนึงนะต่างๆนานา ร่างกายเราสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ ฝึกฝนได้ เล่นโยคะ ฝึกเอื้อมแตะ เอาไม้ไม้เมตรอะไปขีดตรงกำแพงอะแล้วก็ฝึกเอื้อมแตะให้ได้ทุกๆวันนะคะ ก็ฝึกฝึกมันไปอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะชินแล้วก็สมมุติว่าเขากำหนดที่ สองร้อยสิบสอง เราอาจจะเป็น สองร้อยสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ เพื่อที่จะแบบฝึกเอื้อมฝึกยืดให้ได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนเริ่ม ถ้าคิดอยากจะเป็นแอร์นะ เริ่ม take วิตามินได้แล้ว ให้เริ่มกินวิตามินนะคะ อ่า เพราะว่าวิตามิน อ่า อย่างที่ม็อบเคยบอกว่าเราอะเจอผู้คนมากมายหลากหลายชาติ เราไม่รู้หรอกว่าคนนี้ป่วยเป็นอะไร ภูมิคุ้มกันเราเป็นยังไงถูกไหม ดังนั้นเราจะต้องเตรียมตัวสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง กินอ่าไปเลยนะคะ วิตามินซี บี หนึ่ง ถึง บี สิบสอง เนี่ยจัดไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีอ่า black อ่า black seed เออ black seed oil หรือน้ำมัน น้ำมันดำอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเหม็นนิดนึงแต่ดีมาก ดีกับแบบร่างกายมากๆเลยนะคะ ให้ทุกคนเริ่มทานอ่าวิตามินได้แล้วเนาะ ต่อไปนะคะ ต้องมานั่งปรับทัศนคติ หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกพี่คะหนูอ่ะอ้วนค่ะ หนูเป็นไม่ได้แน่เลย ดูฉัน ฉันก็อ้วน ก็เป็นได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้บนโลกใบนี้ ขนาดคนสมัยก่อนอะจะพยายามสร้างเครื่องบินอะเธอก็จะปะจะเอาเหล็กแท่งหนึ่งอะขึ้นไปลอยอยู่บนอากาศอะเขายังทำได้เลย แล้วทำไมผู้หญิงอ้วนๆคนหนึ่งจะเป็นแอร์ไม่ได้ ผู้หญิงหน้ามีสิวคนหนึ่งทำไมจะเป็นแอร์ไม่ได้ เพียงแค่เราอย่าปิดโอกาสให้กับตัวเอง เราต้องบอกกับตัวเองว่าเราทำได้และหาโอกาสให้กับตัวเอง โอเค อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อะ เออ ต้องคิดว่าทำได้ดิ มันจะต้องมีสักทางหนึ่งที่เราทำได้ โอเค แล้วก็อยากให้เสริมเพิ่มความมั่นใจนะคะ เพราะว่า เอ่อ เธอต้องเข้าใจก่อนว่า ด้วยความที่ประเทศไทยหรือคนเอเชีย เขามีความคิดที่ว่า แอร์จะต้องสวย หุ่นดี หน้าตาดี ผิวพรรณดีต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความต้องการแต่ละสายการบิน เออ แต่ แต่ถ้าในอเมริกา อย่างที่ม็อบบอกในอเมริกา อยู่ไม่จำเป็นเลยจะต้องหุ่นดีหุ่นสวย คือขอแค่คุณมีความสามารถ แล้วยิ่งถ้าคุณพูดภาษาที่สาม สี่ ห้าได้เนี่ย เขาชอบมากๆ เพราะว่า หนึ่ง ต้องเข้าใจว่าสายการบินมันบินไปทั่วโลกถูกไหม และแน่นอนมันไม่ได้มีแค่คนชาติเดียวที่ใช้สายที่ที่บินเข้าบินออกถูกไหมคะ คนทั่วโลกนะคะ ดังนั้นยิ่งแอร์ที่สามารถพูดได้หลายภาษาก็เป็น เป็นที่ต้องการของสายการบินนะคะ เดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าคลิปนี้ยาวไปยาวไปนะคะ ม็อบอาจจะทำเป็น สอง อี พี นะคะ แบ่ง แบ่งเป็น สอง อ่า ตอนเนาะ ยังไงก็มาติดตามกันด้วยละกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจเนาะ อยากจะเริ่มต้นจริงๆนะคะ โอเค ให้ แล้วก็ต่อไปเนาะ อยากให้ปรับมุมมองใหม่เกี่ยวกับอาชีพแอร์นะคะ อาชีพแอร์อย่าไปคิดว่า อืม เราอ่ะเป็นขี้ข้าบนเครื่องบิน หลายๆคนอ่ะ หรือคน เจเนเรชันสมัยก่อนอย่างเงี้ย บอกว่าแอร์คือขี้ข้าบนเครื่องบิน ลองคิดดูดีๆ แอร์เป็นขี้ข้ายังไง อ่ะ ทุกคนก็มันคือการ มันคืองานอย่างหนึ่งที่ ที่ให้บริการนะคะ เนาะ แล้วก็ถ้าแอร์เป็นขี้ข้าจริง ทำไมแอร์ถึงมีรายได้สูง ทำไมแอร์ถึงมีสวัสดิการที่ดี สวัสดิการนี้ไม่ได้แค่เฉพาะตัวเอง ยังสามารถส่งไปถึงพ่อแม่ สามีภรรยาลูก เผลอๆไปถึงน้องถึงคนอื่นๆในครอบครัวได้อีก สวัสดิการที่พูดถึงนี้คืออะไรนะคะ ก็คือบินฟรีนะคะ ซึ่งม็อบก็พาพ่อกับแม่ไปหลายประเทศแล้วเหมือนกันด้วยสวัสดิการของแอร์นะคะ อย่างล่าสุดที่ไปสิงคโปร์มาใช่ไหม ก่อนหน้านี้นะไป เอ่อ อ่า ไปญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะ ก็พาพ่อกับแม่มาเที่ยวอเมริกานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ใช้ตั๋วสวัสดิการของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทั้งนั้นเลยนะคะ หรือสวัสดิการที่เราได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการ อ่า ได้นอนในโรงแรมนะคะ ระดับ สามถึงห้า ดาวขึ้นไป สามถึงห้า ดาวในต่างประเทศ ไม่ใช่ราคาน้อยๆ ถูกไหมก็มีราคาสูง ดังนั้นม็อบก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเราเป็นขี้ข้าบนเครื่องบิน เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราได้รับกับการทำงาน การทำงานบนเครื่องบินแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีการเสิร์ฟอาหาร การดูแลผู้โดยสารนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราผ่านการ train มาให้บริการผู้โดยสารด้วยความปลอดภัย มันไม่ใช่แค่เสิร์ฟอาหารแล้วจบ แต่เราต้องดูถึงความปลอดภัยของลูกค้าด้วย ลูกค้าแพ้อาหารหรือเปล่า เกิด you สำลักนะ ติดข้าวติดคอขึ้นมาใครจะคอยช่วย ก็แอร์นะคะ หรือเป็นอ่าอยู่ดีๆนะคะ กินยาผสมกับเหล้าลงไปอย่างนี้นะคะ เกิดหัวใจวายขึ้นมา ก็แอร์นะคะที่ช่วยถูกไหมดังนั้นเราไม่ใช่ขี้ข้าบนเครื่องบิน ใครที่อยากจะเป็นแอร์ปรับทัศนคติใหม่ เราไม่ใช่ขี้ข้าเราก็ทำมันคืออาชีพหนึ่งที่ทำงานบริการ และก็มีรายได้และสวัสดิการที่ดีมากๆค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็เป็นการฝึกบุคลิกภาพนะ เช่น การนั่ง การยืนนะคะ การเดินนะคะ เพราะว่าอะไรอะ เวลาบางบางสายการบินเนี่ย เขาจะมีการทดสอบอ่าเดินลากกระเป๋า ลากกระเป๋าแอร์ด้วยนะคะ เขาอยากจะรู้ว่าเวลาเราเดินเนี่ย มีท่วงท่าสง่างามไหม หรือนั่งแบบนั่งแบบอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ย เออ หรือว่า เออ นั่งหลังตรง ดูให้สง่างาม ดูแล้ว อ่า ดูสง่า ดูแล้วแบบ เอ้ย สมกับเป็นแอร์จริง ๆ อย่างนี้นะคะ ฝึก แล้วก็โดยสำคัญเลย นั่งหลังตรง เพราะว่าเวลาไปสัมภาษณ์เนี่ย เราจะต้องนั่งประมาณแบบ เกือบสี่ สี่ถึงหกชั่วโมงได้เลยนะ ที่จะต้องนั่งแล้วก็ยิ้ม แล้วก็แน่นอนนะคะ ฝึกยิ้ม ฝึกยิ้มยิ้ม คือเจอใครก็ยิ้ม ยิ้มกับกระจก อยู่คนเดียวก็ยิ้ม ใครจะว่าบ้า ใครจะว่าอะไรก็ช่าง แต่เรารู้ว่าเราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่ออนาคต เราทำเพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรา ดังนั้นยิ้ม ฝึกยิ้ม ฝึกยิ้มนะคะ ใครที่อ่าหน้าดุนะคะ ก็ฝึก เออ ยิ้มหรี่ตาทำให้มันดูน่ารักขึ้นมานะ โอเค ต่อไปนะคะ พยายามติดตามข่าวสารของสายการบินนะ ว่าสายการบินเนี่ยเขาซื้อเครื่องบินกี่ลำ สั่งสั่งมาใหม่กี่ลำ Product ของเขาคืออะไรนะคะ แต่ละคลาสอะเขาก็จะมี First Class อ่า Business Class แล้วก็ Economy Class แต่และแต่ว่าแต่ละสายการบินก็จะมีการเรียกคลาสของ ที่นั่งผู้โดยสารไม่เหมือนกัน เราก็ต้องคอยติดตามว่า เอ๊ะ สายการบินนี้เขาเรียกว่าอะไร สายอีกสายการบินหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร เรียก เรียกง่ายๆว่าเป็นการเรียนรู้ product ของเขา โอเค แล้วก็ อ่า แน่นอนนะคะ พวกโปรแกรมต่างๆนะคะ พวก อ่า เขาเรียกว่าอะไร โปรแกรมของสมาชิกอย่างเงี้ย เราก็ต้องคอยรู้บ้างว่า เออ เขามีโปรแกรมอะไร มีการสะสมมายังไง มีเปิดรูทบินใหม่ๆที่ไหนบ้าง มีอะไรที่เป็นความพิเศษของเฉพาะของสายการบินนั้นบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เราควรจะต้องเรียนรู้แล้วก็ อ่า อะไร vision ต่างๆ คติ นู่นนี่นั่น หรือบางทีเขาจะมีคำ อ่า คำคม คำคมอะของสายการบินอย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้ว่าสายการบินนั้นเขามีวลีอะไรนะคะ ณ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็ต้องคอยติดตามข่าวตรงนี้ของสายการบินนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ฝึกแต่งหน้าทำผม แน่นอนเราจะมาให้จ้างคนมาแต่งหน้าทำผมตอนที่เราไปบินให้ ไป ไป ไปบินอะตลอดเวลามันไม่ได้ถูกปะ เราก็ต้องฝึกแต่งหน้าเอง ลอง อ่า primer อะไรนะ foundation นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เขียนฝึก เพราะว่า อ่า บางคนอะที่ม็อบเคยคุยด้วยที่เขาอยากจะเป็นแอร์ แต่เขาบอกว่าแต่งหน้าไม่เป็นเลยค่ะ ไม่ชอบแต่งหน้าเลยค่ะ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เธอฟัง คงไม่มีใครที่อยากจะขึ้นมาบนเครื่องบิน แล้วเจอแอร์ที่หน้าเหมือนศพ get ไหม เออ มาแล้วสวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นนอนมาเลย หัวฟูมาเลย เออ กับเนี่ย หน้าตามีสีสันทำผมให้ดูเรียบร้อยแต่งตัวให้ดูดี เตรียมพร้อมต้อนรับผู้โดยสาร ส่งยิ้มให้สวัสดีค่ะ นู่นนี่นั่น เข้าใจไหม เราจะต้องยิ้มให้กับผู้โดยสารตั้งแต่คนแรกที่ขึ้นมาบนเครื่องบินจนถึงคนสุดท้ายที่ขึ้นมา ดังนั้นเราต้องฝึกยิ้มไว้ตลอดเวลา เราจะมาแบบ เอ่อ คนที่สิบ คนที่ยี่สิบ เริ่มแล้ว <laughs> เริ่ม แล้วก็พอมาคนที่นู่นค่ะ สามร้อย ก็ welcome อย่างเงี้ย มันไม่ได้ ถูกปะ เราต้องเนี่ย แล้วก็สายการบินเขาจะมีการฝึกอยู่แล้วนะคะ กับเกี่ยวกับเรื่องการบริการเนาะ กับจิต อ่า แต่เราจะต้องมีพื้นฐานจิตใจในการรักการบริการด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะอ๋อแล้วก็ที่บอกนะคะก็คือทำผมฝึกหัดทำผมอาจจะแบบมัดผมรวบผมทำยังไงติดกิ๊บยังไงเพราะว่าเวลาไปวันที่ไปสัมภาษณ์จริงเราไม่จำเป็นต้องไปจ้างช่างนะคะให้เขาแต่งหน้าทำผมให้เราทำเองก็ได้นะคะก็ติดปีกได้เหมือนกันนะคะถ้าเราฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาเนาะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะสละเวลานะคะเตรียมข้อมูลคำถามคำตอบนะคะซึ่งคำถามคำตอบเนี่ยคำถามหรือคำแนวคำตอบต่างๆเนี่ยเอาคำถามก่อนเราสามารถไปหาได้ตามเว็บไซต์เลยตอนเนี้ย Google แบบเต็มมากเลยใช่ไหมหรือว่าก็จะมีบางทีก็จะมีพวกเนี่ยยูทูบเบอร์ต่างๆเขาก็จะมาบอกว่าอ้อคำถามที่เขาโดนถามมีอะไรบ้างยังไงบ้างแน่นอนเลยเราเตรียมไว้เลยนะคะให้แนะนำตัวเองแนะนำตัวเองว่าทำไมชื่ออะไรยังไงทำไมถึงอยากเป็นแอร์อ่าอะไรถึงทำเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้เราอยากเป็นแอร์นะคะและทำไมถึงเลือกทำงานกับสายเลือกที่จะสมัครสายการบินนี้นะดังนั้นนะคะก็เตรียมคร่าวๆอย่างนี้ก่อนแล้วคำตอบเนี่ยให้เลือกคำตอบที่ตรงกับตัวเองแต่ต้องมีเทคนิคการตอบด้วยนะไม่ใช่บอกว่าอ๋อเพราะว่าชอบท่องเที่ยวค่ะก็เลยอยากเป็นแอร์เฮ้ยตอบแบบนั้นมันไม่ได้ใครๆก็ชอบเที่ยวเธองานสนุกลุกนั่งสบายไม่ต้องทำอะไรมากแต่ว่าได้เงินเยอะสวัสดิการดีได้เที่ยวรอบโลกถูกไหมแต่เราจะมาตอบแบบนั้นไม่ได้เราควรจะต้องมีการตอบอะไรที่ทำให้เขารู้ว่าเรามีประสบการณ์แล้วเราจะเอาประสบการณ์ความรู้ความสามารถนั้นไปช่วยเหลืออ่าสายการบินได้อย่างไรนะคะเอาประสบการณ์ที่เราเคยทำมาอย่างที่ม็อบบอกตั้งแต่แรกเลยเห็นไหมว่าเรามีประสบการณ์ด้านการบริการทำงานในร้านอาหารทำงานในร้านคาเฟ่ทำงานโรงแรมต่างๆเราเอาประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยเหลือเวลาที่บริษัทหรือสายการบินได้เราไปแล้วอะเราเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าเฮ้ยได้คนนี้มาจะไม่ใช่แบบว่าเสียเงินเปล่านะเราต้องโชว์ให้เขาเห็นโชว์ศักยภาพของเราออกไปนะคะโอเคต่อไปนะคะก็คือเตรียมเรซูเม่นะคะเรซูเม่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆและเป็นประการด่านแรกที่จะทำให้กรรมการตัดสินว่าเอาหรือไม่เอาอืม เคยได้ยินมาบางสายการบินที่สายตะวันออกกลาง ดูเรซูเม่แค่ สาม วินาที ดูเรซูเม่บวกกับบุคลิกภาพของอ่าคนที่ไปสมัคร สาม วิ สาม วิเท่านั้น เขารู้เลยว่าเขาจะเอาคนนี้หรือไม่เอาคนนี้ ดังนั้นเรซูเม่จึงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เราจะต้องมีการใส่ keyword ลงไปนะคะ เรียงลำดับให้สวยงาม เรียงหน้าจัดหน้ากระดาษให้มันน่าอ่าน ทำทุกอย่างให้อยู่ภายในหน้าเดียว หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ จะใส่รูปไม่ใส่รูปแล้วแต่นะคะ แต่ keyword ที่ควรจะต้องมี ควรจะต้องใส่ไปในนั้น แน่นอน customer service hospitality การทำงานเป็นทีมใช่ไหม teamwork นะคะ อ่า มีอะไรอีกอะ เอ่อ listening นะคะ มีการแบบว่าทักษะการฟัง communication ซึ่ง keyword ต่างๆ มากมายเหล่านี้หาได้ใน Google อยู่แล้ว ซึ่งม็อบก็ที่ม็อบทำ อ่า เรซูเม่ ม็อบก็หามาจาก Google เหมือนกันนะคะว่า keyword ที่ควรจะต้องใช้ในการสมัครแอร์เนี่ยมีอะไร ดังนั้นม็อบถึงบอกว่าสละเวลาในการหาข้อมูลในการสมัครงานนะคะ ถ้าเราอยากได้งานนี้จริงๆ อยากเปลี่ยนชีวิตของเรา สละเวลานิดนึงเพื่อที่จะทำให้เรซูเม่ของเรามันน่าอ่านสบายตา มีอ่า keyword ครบ มีประสบการณ์พร้อมนะคะ เห็นไหมกรรมการเห็นแล้ว เฮ้ย คนนี้ keyword ได้ประสบการณ์พร้อม อ่า มีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ แน่นอนนะคะ ยังไงเขาก็อยากจะคุยกับเราอยู่แล้วนะคะ โอเค นะคะ ก็ทั้งหมดที่ อ่า ม็อบได้ นี่ก็มี มีโพยด้วยนะคะ ทั้งหมดที่ม็อบได้รวบรวมมานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็นึกว่าคลิปจะยาวเนาะ แต่ก็ไม่ยาวมาก คิดว่า นึกว่าจะประมาณแบบว่า สามสิบสี่สิบ นาทีนะ ก็เออได้อยู่นะคะ ดังนั้นหลังจากที่ฟังฟังกันมาแล้วนะคะ พอ อ่า เรซูเม่เสร็จปุ๊บ เมื่อเรซูเม่เสร็จก็ต่อไปก็คือความกล้าค่ะ ความกล้าที่จะสมัคร ถ้า you มีครบหมดทุกอย่างแล้วอะ แต่ you ไม่สมัครอะ มันก็ไม่ได้ เข้าใจปะ เมื่อเขาเปิดรับสมัครก็กดลิงก์และสมัครค่ะ อืม แล้วก็บางสายเขาก็จะมีให้ทดสอบ อ่า เรื่องทัศนคตินะ ข้อสอบจิตวิทยาต่างๆนะคะ ก็ให้ ให้ตอบแบบอ่านแล้วตอบเลยอะ เข้าใจปะ อย่าคิดเยอะ เพราะถ้าคิดเยอะมันจะมีการแบบ เอ๊ะ ดีไม่ดี ชั่งตวงน้ำหนักอะเธอ ให้แบบอ่านปุ๊บ อย่างตัวอย่างเช่น ชอบทำงานเป็นทีมไหม ใช่ อย่างเงี้ย เข้าใจไหม เอาแบบ เออ เขาถาม อ่า หมายถึงว่าอ่านคำถามปุ๊บ แล้วก็ตอบเลย อย่ามาแบบ เอ๊ะ เออ เราควรจะทำ เอ๊ะ ยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่า ควรจะรู้ อ่า เขาเรียกว่าลักษณะนิสัยของ คนที่จะทำงานนี้นะหนึ่งละสดใสร่าเริงนะคะ ยิ้มเยอะๆ มีทัศนคติที่ดีนะคะ มีทัศนคติที่ดีให้กับทุกคนเธอไม่ว่าจะใครจะเขาจะดีจะร้าย เพราะว่าอะไร ถ้าลูกค้าร้ายกับเรามาอย่างเงี้ย เราจะไปเหวี่ยงใส่เขาได้ไหมมันก็ไม่ได้ ถูกปะเราก็อาจจะต้องมีวิธีการพูดที่แบบ อืมเซอร์มันไม่ใช่นะคะ ต้องทำแบบนี้นะ อ่า อย่างเงี้ย เราก็ต้องพยายามแบบ อ่า มีทัศนคติที่ดีกับผู้โดยสารนะคะ แล้วก็พอกดสมัครแล้วนะคะทำข้อสอบแล้วก็ทำใจให้ว่าทำใจให้แบบว่า ว่างอะ เออ เธอ แล้วก็รอเขาเรียกนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนทำตาม process ที่ของแต่ละสายการบินได้เลยนะ ดังนั้นนะคะสิ่งสิ่งสำคัญในการสมัครงาน แอร์โฮสเตสก็คือความกล้า ถ้าเราไม่มีความกล้า ถ้าเรายังกลัวว่าฉันอ้วนหรือเปล่า ฉันเตี้ยหรือเปล่า หน้าฉันเป็นสิว เอ่อ ภาษาฉันไม่ได้ ผิวไม่ดี ถ้าเรายังมีข้อกังขาต่างๆเหล่านี้ มันก็จะไม่ทำให้เราไปถึงจุดหมายสักที ดังนั้นหยุดความคิดเหล่านั้น ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ แล้วก็เริ่มพัฒนาตัวเอง โอกาสมีไว้ให้กับคนที่พร้อมเสมอ แล้วพบกันกับวิถีแอร์อ้วน แอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ และถ้าใครมีข้อสงสัยอะไร หรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์กันมาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าม็อบมีเวลานะก็จะกลับมาตอบให้นะคะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปดีๆที่มีสาระแบบนี้มาอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ